สวัสดีครับนักเรียน เจอกับคุณครูสมเกียรติตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ คุณครูมีสติกเกอร์รูปดาว วางอยู่บนโต๊ะแบบนี้ครับนักเรียน เอ๊ะ แล้วครูจะเอาไปทำอะไรครับ คุณครูไว้สำหรับ ให้ดาวสำหรับนักเรียนที่ทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนั่นเองครับ สติกเกอร์รูปดาวนี้ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าคุณครูมีสติกเกอร์รูปดาวอยู่ทั้งหมดกี่ดวง นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับ แล้วเราจะมีวิธีการหาอย่างไร ใช่แล้วครับ เราคงไม่ไปนับทีละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ กว่าจะนับจบ เราใช้ความรู้เรื่องของการคูณถูกไหมครับ เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มยังไงดีครับนักเรียน สติกเกอร์รูปดาวนี้เราก็ต้องรู้จำนวนแถวถูกไหมครับ เราอยากจะรู้ว่ามีกี่แถว เดี๋ยวเราไปนับกันนะครับ ครูจะนับให้นักเรียนดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แถว สติกเกอร์รูปดาวนี้มีทั้งหมด สิบแปด แถว นักเรียนต้องรู้อะไรต่อครับ จำนวนดาวในแต่ละแถวถูกไหมครับ ถ้ารู้จำนวนดาวในแต่ละแถว ก็นำจำนวนแถวกับจำนวนดาวในแต่ละแถวมาคูณกันนั่นเอง อ่ะ เราไปดูครับว่าจำนวนดาวในแต่ละแถวเท่ากับเท่าไหร่ ไปนับพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า รู้แล้วครับ สติกเกอร์รูปดาวของคุณครูมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด แถว แต่ละแถวมีสติกเกอร์รูปดาว สิบห้า ดวง ดังนั้นคุณครูมี สติกเกอร์รูปดาวทั้งหมด สิบแปด คูณ สิบห้า นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะหาผลคูณอย่างไร ไปกันเลยครับ ครูมีสติกเกอร์รูปดาวทั้งหมดกี่ดวง เมื่อตะกี้เรานับแล้วเราได้ว่ามีสติกเกอร์รูปดาวทั้งหมด <coughs> สิบแปด แถว ถูกไหมครับ แต่ละแถวมี สติกเกอร์รูปดาว กี่ดวงครับ สิบห้า ดวง แล้วเราหาจำนวน สติกเกอร์รูปดาว ได้อย่างไรครับ ก็นำ สิบแปด คูณ สิบห้า ถูกไหมครับ สิบแปด คูณ สิบห้า เอ และ สิบแปด คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะ ใช่แล้วครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนสองหลัก คูณจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณ เมื่อคลิปที่แล้วเราก็เรียนเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะเรียนเรื่องนี้ซ้ำเพิ่มเติมอีกครับ แต่จำนวนที่เอามาจำนวนที่นำมาคูณกัน จะมีค่ามากขึ้นนั่นเอง อ่า เราไป เรียนการคูณจำนวนสองหลัก คูณจำนวนสองหลักเพิ่มเติมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ไปพร้อมกันเลย เราจะทำยังไงดีครับนักเรียน ก็ใช้วิธีการตั้งคูณถูกไหมครับ คุณครูก็จะเริ่มจากตั้งคูณ นำสิบห้าเขียนขึ้นมาก่อนแบบนี้ครับ ต่อด้วยเครื่องหมายคูณ แล้วก็เขียนสิบแปด ต่อจากสิบห้าแบบนี้ครับ โดย สิบแปด เป็นจำนวนสองหลัก แปด อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับ ห้า ที่อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน หนึ่ง อยู่ในหลักสิบก็เขียนให้ตรงกับ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักสิบของ สิบห้า เหมือนกัน เขียนให้ตรงกันแบบนี้ เราก็เริ่มคูณเลยใช่ไหมครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราทำยังไงครับ เรากระจาย สิบแปด เป็น สิบ กับ แปด ถูกไหมครับ อ่า สิบ กับ แปด เรามีความรู้เรื่องนี้แล้ว ทำยังไงต่อครับนักเรียน ก็นำแปดคูณกับ สิบห้า แบบนี้เลย และ แปด คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน จำนวนหนึ่งหลักคูณจำนวนสองหลัก หาผลคูณได้ไหมครับ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะหาผลคูณได้ นะครับ อ๋อ วันนี้คุณครูใจดีตั้งคูณให้นักเรียนดูเลยครับ สิบห้า คูณ แปด นักเรียนดูนะครับ แปด คูณกับ ห้า หน่วยได้ สี่สิบ หน่วย เขียนศูนย์ ที่หลักหน่วย สี่สิบ หน่วยก็คือ สี่สิบ กับ ศูนย์ หน่วย ถูกไหมครับ ก็เขียนศูนย์ที่หลักหน่วยทด สี่สิบ ไปหลักสิบ เขียนสี่ข้างบนแบบนี้ นำแปดไปคูณกับหนึ่ง สิบ ได้ แปดสิบ รวมกับที่ทดอีก สี่สิบ เป็น สิบสอง สิบ สิบสอง สิบ ก็คือ สิบสอง สิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย กับ สองสิบ ก็เขียน สอง ที่หลักสิบ เขียน หนึ่ง ที่หลักร้อย แบบนี้ครับ สรุปว่า แปด คูณ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ คุณครูเขียนตั้งคูณให้ดูเลยนะครับ เป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนไปในตัวด้วย ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็นำ หนึ่งร้อยยี่สิบ เขียนต่อจาก สิบแปด แบบนี้เลยครับ ครูย้ำกับนักเรียนนะครับว่าการเขียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกับหลัก ของจำนวนที่อยู่ก่อนหน้าด้วยนะครับ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับ แปด ที่อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน สอง อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนให้ตรงกับ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ก็เขียนขยับมาด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายมืออีกหนึ่งตำแหน่งได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้นะครับ ต่อไปทำยังไงต่อครับนักเรียน เรียนมาแล้วในคลิปที่แล้ว ก็นำ สิบ คูณกับ สิบห้า สิบ คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน สิบ คูณ สิบห้า ไม่ยากเลยนะครับ ก็นำหนึ่งคูณกับ สิบห้า แล้วก็เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว ได้เป็น สิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง คูณ สิบห้า ได้ สิบห้า ดังนั้น สิบ คูณ สิบห้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง พอได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วทำยังไงต่อครับ ก็ไปเขียนต่อจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับ ครูย้ำนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบก็เขียนศูนย์ให้ตรงกับศูนย์ที่อยู่ด้านบนซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันห้าอยู่ในหลักสิบก็เขียนให้ตรงกับสองที่อยู่ในหลักสิบ หนึ่งร้อย นะครับก็เขียนให้ตรงกับหนึ่งร้อยที่อยู่ด้านบนนะครับซึ่งอยู่ในหลักร้อยเหมือนกันแบบนี้ สุดท้ายทำยังไงต่อครับแน่นอนที่สุดก็นำผลคูณของแปดคูณสิบห้ากับผลคูณของสิบคูณสิบห้ามาบวกกันนั่นก็คือนำอะไรมาบวกกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือผลคูณของแปดคูณสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือผลคูณของสิบคูณสิบห้านำผลคูณทั้งสองจำนวนนี้มา บวกกันได้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบก็เขียนสองร้อยเจ็ดสิบแบบนี้ครับเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันด้วยนะครับสรุปว่าสิบแปดคูณสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน สิบแปดคูณสิบห้าก็เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ สรุป ครูมีสติกเกอร์รูปดาวเท่าไหร่เอ่ย ครูมีสติกเกอร์รูปดาวทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบดวง น่าจะใช้ได้อยู่หลายวันนะครับนักเรียนก็แจกสติกเกอร์รูปดาวให้กับนักเรียนที่ทำแบบฝึกหัดเป็นเด็กดีส่งแบบฝึกหัดให้คุณครูตรวจทุกวันครูก็จะแจกแจกสติกเกอร์รูปดาวเป็นรางวัลให้แบบนี้ครับ อ่าต่อไปเลยครับนักเรียน มาฝึกการหาผลคูณของจำนวนสองหลักคูณกับจำนวนสองหลักอีกหนึ่งตัวอย่างครับ สี่สิบเจ็ดคูณกับสามสิบสี่ สี่สิบเจ็ดเป็นจำนวนสองหลักสามสิบสี่ก็เป็นจำนวนสองหลัก เขียนตั้งคูณยังไงดีครับนักเรียน ครูจะเริ่มจาก เขียนสามสิบสี่ไว้บรรทัดบนแบบนี้ตามด้วยเครื่องหมายคูณ แล้วก็ เขียนสี่สิบเจ็ดต่อจากสามสิบสี่แบบนี้ครับถ้าคุณครูเขียนแบบนี้ก็แสดงว่า คุณครูกระจายจำนวนใดครับ คุณครูกระจายจำนวนสี่สิบเจ็ดเป็น สี่สิบกับเจ็ดเก่งมากครับครูกระจายสี่สิบเจ็ดเป็นสี่สิบกับเจ็ด แล้วเราเริ่มคูณยังไงครับนักเรียน ก็เริ่มคูณนำเจ็ดคูณกับสามสิบสี่ เจ็ดคูณกับสามสิบสี่นะฮะเรากระจายสี่สิบกับเจ็ดก็เอาเจ็ดไปคูณกับสามสิบสี่ก่อนเลยเจ็ดคูณกับสามสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน หาผลคูณได้ไหมครับ โอ้คุณคุณครูใจดีอีกแล้ว นะครับทบทวนการคูณจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักให้นักเรียนดู เห็นไหมครับก็เขียนตั้งคูณแบบนี้ นำเจ็ดคูณกับสี่หน่วยเจ็ดคูณสี่หน่วยได้ยี่สิบแปดหน่วยหรือสองสิบกับแปดหน่วยเขียนแปดที่หลักหน่วยทดสองไปหลักสิบ เจ็ดคูณกับสามสิบได้ยี่สิบเอ็ด สิบรวมกับสองสิบเป็นยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบคือสองร้อยกับสามสิบ ก็เขียนสามที่หลักสิบเขียนสองที่หลักร้อยดังนั้นเจ็ดคูณสามสิบสี่ก็เท่ากับสองร้อยสามสิบแปดนั่นเอง นักเรียนต้องมีความรู้เรื่องการคูณ ของจำนวนหนึ่งหลักกับสองหลักมาก่อนด้วยนะครับถึงจะมาเรียนรู้ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นหมั่นฝึกหาผลคูณเยอะๆนะครับเจ็ดคูณสามสิบสี่ได้สองร้อยสามสิบแปดก็เขียนสองร้อยสามสิบแปดตรงไปลงไปแบบนี้เลยครับ เขียน เลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับแปดอยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับเจ็ดในหลักหน่วยสามอยู่ในหลักสิบก็เขียนให้ตรงกับสี่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักร้อยก็ขยับไปหนึ่งตำแหน่งด้านซ้ายอยู่ด้านหน้าได้แบบนี้นะครับต่อไปทำยังไงต่อครับก็นำสี่สิบคูณกับสามสิบสี่ใช่ไหมครับในเมื่อเรากระจายสี่สิบเจ็ดเป็นสี่สิบกับเจ็ด เจ็ดคูณไปแล้วก็เหลือสี่สิบก็นำสี่สิบคูณกับสามสิบสี่ สี่สิบคูณกับสามสิบสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน หาได้ไหมครับ ใช้ความรู้เดิมอีกแล้วก็นำสี่คูณกับสามสิบสี่ก่อนสี่คูณกับสามสิบสี่ได้หนึ่งร้อยสามสิบหกดังนั้นสี่สิบคูณสามสิบสี่ก็เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งร้อยสามสิบหกไปหนึ่งตัวก็ได้เป็นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแบบนี้ครับ พอได้หนึ่งพันสามร้อยหกสิบก็เขียนต่อจากสองร้อยสามสิบแปดได้แบบนี้ครับย้ำนะครับเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันหนึ่งพันสามร้อยหกสิบมีศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับแปดในหลักหน่วยหกอยู่ในหลักสิบก็เขียนให้ตรงกับสามที่อยู่ในหลักสิบเหมือนกันสามในหลักร้อยก็เขียนให้ตรงกับสองในหลักร้อยแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งอยู่ในหลักพัน ก็ขยับไปด้านหน้าหนึ่งตำแหน่งนะครับเขียนหนึ่งที่หลักพันได้แบบนี้ครับ ทำยังไงต่อครับนักเรียนก็ไม่ยากเลยก็นำผลคูณของเจ็ดคูณสามสิบสี่กับสี่สิบคูณกับสามสิบสี่ มาบวกกันนำผลคูณมาบวกกัน ก็นำอะไรมาบวกกันครับ นำสองร้อยสามสิบแปดบวกกับหนึ่งพันสามร้อยหกสิบนั่นเอง ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับหาผลบวกได้ไม่ยากก็ได้เท่ากับหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดแบบนี้ครับ เยี่ยมมากเลยครับสรุปได้หรือยังครับว่า ผลคูณของเราเท่ากับเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดคูณสามสิบสี่มีผลคูณเท่ากับหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดนั่นเอง ยอดเยี่ยมมากเลยครับนักเรียน ก่อนจะจบ สำหรับคลิปนี้ครูมีกิจกรรมสนุกมาให้นักเรียนได้ทำอีกแล้วครับเป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวน ลงไปในรูปสี่เหลี่ยม เอ๊ะเราจะเติมอะไรดีครับ จากโจทย์นะครับนักเรียนเป็นการเขียน แสดงวิธีการตั้งคูณของจำนวนสองหลักกับสองหลักถูกไหมครับ จำนวนที่อยู่บนสุดเป็นจำนวนสองหลัก มีแปดกับอะไรก็ไม่รู้ นะศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเป็นไปได้หมด <coughs> คูณกับยี่สิบสาม ยี่สิบสามก็เป็นจำนวนสองหลักเนี่ยเขียนตั้งคูณ ได้แบบนี้ ผลคูณของบรรทัดแรกได้เป็นจำนวนสามหลัก ผลคูณของบรรทัดที่สอง ยี่สิบคูณกับแปดสิบอะไรก็ไม่รู้นะฮะได้เป็นจำนวนสี่หลักนะ หนึ่งพัน เท่าไหร่ไม่รู้แต่หลักสิบมี สี่สิบหลักพันมี หนึ่งพัน สุดท้าย ผลบวกของ มันสองบรรทัดบนคือผลบวกของบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้ ได้เป็นจำนวนสี่หลัก นะครับมีแปดอยู่ในหลักร้อยมีหกอยู่ในหลักหน่วย นะครับแสดงว่าผลคูณของจำนวนสองหลัก แปดสิบอะไรก็ไม่รู้คูณกับยี่สิบสามมีผลคูณเป็นจำนวนสี่หลักแบบนี้ครับอันนี้เป็นการเขียนแสดงวิธีการหาผลคูณจำนวนสองหลักคูณสองหลักโดยการตั้งคูณนั่นเอง เราไปช่วยกันคิดครับนักเรียนว่า คำตอบข้อนี้เป็นอย่างไร <coughs> ขั้นที่หนึ่ง เราดู ผลคูณของ สาม เราบอกว่าเรากระจาย ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับนักเรียนกระจาย ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบ กับ สาม กระจาย ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบ กับ สาม เพราะฉะนั้นเราต้องนำสามไปคูณกับ แปดสิบ อะไรก็ไม่รู้ และผลคูณที่ได้ออกมาเป็นจำนวนสามหลักที่หลักหน่วยเป็น หก สังเกตนะครับ สาม คูณกับอะไรนะ ที่ทำให้ผลคูณมีหลักหน่วยเป็น หก นักเรียนท่องสูตรคูณแม่สามดูสิครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด โอ้ยมีอยู่กรณีเดียวเท่านั้นที่สามคูณ แล้วผลคูณลงท้ายด้วยหกคือสามคูณสอง สามคูณสอง ใช่ไหมครับมีผลคูณเป็นหกดังนั้น เลขโดดที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ น่าจะเป็นสองถูกไหมครับอ่าคุณครูลองใส่ก่อนเลยน่าจะเป็นสองเพราะจะทำให้ผลคูณของสามคูณแปดสิบสอง มีผลคูณที่หลักหน่วยเป็นหกนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณครูใส่ได้ละหนึ่งช่อง ใส่ เลขโดดสองลงไป ทีนี้ เรียบร้อยเราเลยครับ เราก็จะได้แปดสิบสองคูณกับยี่สิบสามนั่นเองแล้วเรากระจายยี่สิบสามเมื่อกี้ออกเป็นยี่สิบกับสามเราก็นำสามไปคูณกับแปดสิบสอง สามคูณกับแปดสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน สามคูณกับแปดสิบสอง ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง หากระดาษ เขียนลงลองหาผลคูณลงในกระดาษของนักเรียนดูสิครับได้เท่ากับเท่าไหร่สามคูณแปดสิบสอง ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบหก ตรงกับของนักเรียนไหมครับคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะหาผลคูณได้นะครับจำนวนหนึ่งหลักคูณกับจำนวนสองหลัก สามคูณแปดสิบสองได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบหก เรียบร้อยเราเลยครับได้สองร้อยสี่สิบหก แสดงว่า ในช่องสี่เหลี่ยมสองช่องนี้ เราเติมอะไรลงไปครับ เราเติม สอง ลงไปในหลักร้อย แล้วก็เติม สี่ ลงไปในหลักสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นผลคูณของสามคูณแปดสิบสองได้สองร้อยสี่สิบหกเราก็เติม ตัวเลขลงไปได้อีกสองช่องแล้วครับนักเรียน ลำดับถัดลำดับถัดไปทำยังไงครับนักเรียน ให้นักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง ถูกต้องครับแน่นอนที่สุดเราก็นำยี่สิบคูณกับแปดสิบสองถูกไหมครับนี่คือขั้นตอนการคูณของเราเลย นำยี่สิบคูณกับแปดสิบสอง สองอยู่ในหลักสิบ ก็คือยี่สิบ ยี่สิบคูณกับแปดสิบสอง ยี่สิบคูณกับแปดสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ให้เวลานักเรียนได้หาผลคูณแป๊บหนึ่งครับ ลองเขียน ลงไปในกระดาษของนักเรียนครับยี่สิบคูณแปดสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ คูณได้ไหมครับ ได้แล้วนะครับ ทำยังไงครับนักเรียนนำสองคูณกับแปดสิบสอง ใช่ไหมครับนำสองคูณกับแปดสิบสองแล้วก็เติมศูนย์ต่อท้ายที่ผลคูณนั้น สรุปสุดท้ายเราก็จะได้ว่ายี่สิบคูณแปดสิบสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นั่นเองสองคูณกับแปดสิบสองได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบคูณแปดสิบสองก็เติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่งตัวก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พอได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยเลยไหมครับเสร็จนะครับเรียบร้อยเราก็ เติม หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สังเกตนะครับหนึ่งอยู่ในหลักพันโจทย์เขาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วอ่าแสดงว่าเราน่าจะมาถูกทางแล้ว ในหลักร้อยต้องเติมอะไรครับ เติมหกใช่ไหมครับก็เขียนหกลงไปแบบนี้ครับ ในในในหลักสิบล่ะครับโจทย์ให้มาเป็นสี่แล้วเราหาผลคูณได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ในหลักสิบก็เป็นสี่เหมือนกันโอ้ยยิ่งทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเลยครับว่า ผลคูณของเราน่าจะถูกต้องนะครับในหลักหน่วยเติมอะไรครับในหลักหน่วยก็เติมศูนย์ นะครับลงล็อกหมดเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งในหลักพันก็ตรงกับที่เราหาสี่ในหลักสิบก็ตรงกับที่เราหาเพราะฉะนั้นเราเติมหกในหลักร้อยเติมศูนย์ในหลักหน่วยอย่างมั่นใจได้แล้ว สุดท้ายทำยังไงต่อครับนักเรียน เราก็บอกว่านำผลคูณของสามคูณแปดสิบสองก็คือสองร้อยสี่สิบหกบวกกับผลคูณของยี่สิบคูณแปดสิบสองก็คือ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ นำสองบรรทัดนี้นะครับสองร้อยสี่สิบหกบวกกับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ได้เป็น หก หน่วยบวกศูนย์หน่วยได้หกหน่วย ถูกต้องเลยใช่ไหมครับ นะครับสี่สิบบวกสี่สิบได้เท่าไหร่ครับแปดสิบเขียนแปดที่หลักสิบก็ตรงนี้ก็เติม ตัวเลขแปดลงไปสองร้อยบวกหกร้อยได้แปดร้อยเข้าทางเราเลยครับเรามั่นใจเลยครับว่าของเราน่าจะถูกต้องเพราะว่าสองร้อยบวกหกร้อยตรงกับแปดร้อยที่โจทย์กำหนดมาให้พอดีเลยและในหลักพันละครับมีอยู่ หนึ่งพัน ก็เติมหนึ่งในหลักพันได้เราก็เติมได้แบบนี้ครับ อ๋อตรงนี้คุณครูอธิบายไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เราก็เติมหนึ่งในหลักพันได้แบบนี้แล้วก็เติม แปดในหลักสิบได้แบบนี้ ทำได้สอดคล้องกันหมดเลยทุกอย่างนะครับ ทั้งที่โจทย์เขียนมาให้แล้วและก็สิ่งที่เราเติมลงไปสอดคล้องสัมพันธ์กันแบบนี้ไม่มีตรงไหนขัดกันเลย ก็แสดงว่าสิ่งที่เราเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมน่าจะถูกต้องเก่งมากครับนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนสนุกไหมครับการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลัก เดี๋ยวเราไปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้พร้อมกันเลยครับ นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณ ทำได้โดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักแล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งโดยเริ่มจากหลักหน่วยและหลักสิบตามลำดับ แล้วนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน ตัวอย่างเช่น สี่สิบเจ็ดคูณสามสิบสี่ คุณครูก็กระจาย สี่สิบเจ็ด กระจาย สี่สิบเจ็ด ออกเป็น สี่สิบ กับ เจ็ด ครูเอา เจ็ด ไปคูณกับ สามสิบสี่ ได้ สองร้อยสามสิบแปด ครูเอา สี่สิบ ไปคูณกับ สามสิบสี่ ได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ครูก็นำผลคูณของ เจ็ด คูณ สามสิบสี่ กับผลคูณของ สี่สิบ กับ สามสิบสี่ มาบวกกัน ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งก็คือผลคูณของ สี่สิบเจ็ด คูณ สามสิบสี่ นั่นเอง อย่าลืมนะครับนักเรียน อยากจะเก่งคณิตศาสตร์ต้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ